ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกเศษเหล็กมาเต็มคันรถหลุดโค้งชนเสาไฟคนขับดับคาซาก
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทอำนาจดุลฟักขิมสารวัตรสอบสวนสภ.บางหลวงรับแจ้งเหตุสิบล้อชนเสาไฟ มีผู้ติดภายในหนึ่งรายบนถนนไผ่หูช้างบางหลวง หมู่หนึ่งตำบลไผ่หูช้างอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมจึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลกำแพงแสนนำรถแอมบูแลนซ์มาสแตนบายพร้อมอาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม นำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างมาช่วยชีวิตโดยที่เกิดเหตุเป็นโค้งหักศอกพบรถสิบล้อฮีโน่สีขาวน้ำเงินทะเบียน เจ็ดสิบสาม เก้าเก้าสาม เชียงใหม่ตะแคงบริเวณหัวรถสิบล้ออัดติดกับเสาไฟบริเวณด้านหลังเศษเหล็กหล่นเกลื่อนถนนและลงน้ำข้างทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในรถพบนายเชิดชายชัยบัวแก้วอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดแพร่สภาพแน่นิ่งเจ้าหน้าที่เร่งทำการตัดถ่างซากรถแต่นายเชิดชายบาดเจ็บมากและเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยอาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมใช้เครื่องตัดถ่างนานกว่าสองชั่วโมงจึงนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้ จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถคันดังกล่าวขับมาจากทางตำบลบางหลวงเมื่อถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งหักศอกรถเสียหลักตะแคงข้างและลื่นไถลมาชนเสาไฟคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะขับรถเพื่อนำเหล็กไปส่งโรงงานหลอมและอาจจะไม่ชินเส้นทางจนเกิดเหตุสลดดังกล่าว
ได้อะสงสาร เจ้าของเขารู้ยัง พี่อ่ะ
อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็น
<laughs>
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ